โอ้ยดอกใหญ่มากเลยอันนี้น่ากินมาก โอ้โหนี่ โอ้ยเย็นนี้นะของโปรดทั้งนั้นเลยผัดบวบแล้วก็พาสต้าเห็ดเข้ากันมาก
พี่เอฟคะทำอะไรคะ
อุ้ย โอ้โหตกใจหมดเลยเลี้ยงหมู โอ้ไม่ใช่ล้อเล่นเก็บเห็ดนี่ไงดูดิเป็นไงน่ากินไหมโหเห็ดขาวมากเลยน่ากินมากเลยต้องอร่อยแน่ๆเลยเดี๋ยวเย็นนี้นะ
ราคา50 บาทนะคะ
<laughs> โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่ค่อยจ่ายนะฝากถือก่อนฝากถือก่อนถือไว้ดีๆนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดกทมครับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนนะครับที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นมีอยู่มากมายหลายด้านด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นในด้านการทำมาหากินนะครับหรือว่าจะเป็นในด้านของสุขภาพอนามัยและอีกด้านหนึ่งถือว่าเป็นด้านที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือด้านของการศึกษานั่นเองครับและถ้าหากเราช่วยกันนะครับปลูกฝังการศึกษาให้กับเด็กๆตั้งแต่พวกเขาอายุยังน้อยนะครับเรียกได้ว่าวันหนึ่งที่พวกเขาโตขึ้นมานั้นพวกเขาก็จะเป็นเด็กที่มีความสามารถมีศักยภาพและก็มีแนวทางในการพัฒนาตนเองนะครับและเมื่อนั้นแหละครับพวกเขาก็จะเกิดความเท่าเทียมกันในสังคมและที่สำคัญที่สุดประเทศชาติของเราก็จะพัฒนาไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองครับซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้ทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเด็กและเยาวชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับด้วยทรงพบเห็นสภาพปัญหาและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนอาหารมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงและขาดการศึกษาที่ดีจึงทรงเริ่มพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารขึ้นครับในปีพุทธศักราช 2523 โดยมีการดำเนินงานจัดทำเป็นโครงการต่างๆที่นำแนวพระราชดำริไปสู่การปฏิบัติจริงเพื่อเป็นประโยชน์แก่ประชาชนครับเอาละครับโอ้โหน้องโบเดี๋ยวเราไปผัดเห็ดกินกันดีกว่าปะอ่ะมาเดี๋ยวพี่ถือให้ปะ
เอฟทางนี้
อ๋อลืมโอเคปะโอ้ปะเดินนำไปเลยนำไปเลยปะโอ้โห
กิจกรรมที่ผมชอบที่สุดคือปุ๋ยหมักพืชสดครับ ได้น้ำหมักที่เราทำเองเอาไปรดน้ำผักโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายน้ำหมักครับ และได้กินผักพืชสดที่ถูกหลักอนามัยด้วยครับ
กิจกรรมที่หนูชอบคือโรงเพาะเห็ด สิ่งที่หนูได้รับคือ จะเอาไปแปรรูปเป็นอาหาร เช่น เห็ดชุบแป้งทอด เห็ดแหนม และทำให้หนูมีรายได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับซึ่งกรุงเทพมหานครนะครับนำโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรคุณลุงผู้ว่าใจดีของเด็กๆครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กไทยให้ก้าวไกลครับจึงได้มอบหมายให้ทางสำนักการศึกษาเร่งดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนนะครับกับโครงการดีๆนะครับที่จะจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ภายใต้โครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองครับดังนั้นเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีภายในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครได้มีการส่งเสริมและปลูกฝังให้เด็กนักเรียนนะครับได้รู้จักถึงภาวะโภชนาการที่ดีมีพัฒนาการตามวัยที่เหมาะสมตามโครงการการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอีกทั้งพัฒนาให้เด็กมีความรู้และทักษะให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการอาชีพและภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านโครงการการส่งเสริมสหกรณ์ของโรงเรียนนั่นเองครับ
ประโยชน์ที่หนูได้รับคือ หนูได้นำปลาดุกที่หนูเลี้ยงเองนำมาทำเป็นอาหาร ส่วนปลาดุกที่เหลือหนูจะเอาไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับคือหนูได้เรียนรู้และนำมาใช้เป็นชีวิตประจำวันได้และหนูสามารถเก็บผักมารับประทานได้ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครที่ได้น้อมนำนะครับโครงการพระราชดำริใต้ร่มพระบารมีนำมาปรับใช้ในโรงเรียนนะครับนำมาบูรณาการการเรียนการสอนให้กับเด็กๆจนกระทั่งเด็กๆนั้นสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของพวกเขาและมีแนวทางในการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นนะครับพวกเขาจะเก่งอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆคนเก่งกันเลยครับ สวัสดีครับน้องก้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาคุยกันหน่อยมานี่ทำอะไรอยู่คะ
ถอนหญ้าค่ะ
ถอนหญ้าอ๋อคือเราต้องดูแลแปลงผักนะไม่ให้มีวัชพืชขึ้นมารบกวนอาหารการกินของพืชผักตอนนี้ปลูกอะไรบ้างครับที่โรงเรียน
ตอนนี้นะคะมีถั่วฝักยาว มีพริก
อ๋อ
มีมะเขือ
อ่าฮะ
มี ฟักทองนะคะ
โอ้โหหลายอย่างเลยนะแล้วนี่เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อันนี้กำลังถอนหญ้าค่ะ
อ๋อนะครับผมเอาละครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่กิจกรรมที่เด็กๆทำขึ้นมาถามนิดนึงว่าตอนนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มีกิจกรรมแปลงเกษตร บ่อปลาดุกแล้วก็เพาะเห็ดค่ะ
โครงการทั้งหมดที่น้องก้อยพูดมาชอบอะไรมากที่สุดคะ
แปลงเกษตรค่ะ
ทำไมถึงชอบแปลงเกษตรเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่าได้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาปลูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หาง่ายตามชุมชนนะคะ
อ๋อก็คือผักพวกนี้เรารับประทานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วว่างั้นเถอะใช่ไหมอ่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้จากการทำกิจกรรมต่างๆน้องก้อยคิดว่าน้องก้อยได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็หนูก็จะได้กินผักทุกวันนะคะ เพราะว่า โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนหนูให้กิน ผักวันหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งหนูก็ได้เรียนรู้เรื่องแปลงเกษตรด้วยค่ะ
และสำหรับอันนี้ที่วางอยู่นี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้กำลังจะนำมาเพาะปลูกในแปลงค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงต้องใส่กระถางอย่างเงี้ย
ในปีที่ผ่านมาเกิดอุทกภัยน้ำท่วมใช่ไหมคะ และผักของเราได้โดนย้ายไปอยู่ในกระถางอันเล็กอะค่ะ เพื่อที่จะเอาขึ้นไว้ที่สูงหนีน้ำอะค่ะ
นี่เอาละครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของผลงานน้องๆนะครับเอาละปิดท้ายนะมีอะไรอยากฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีไหมที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มีแนวทางในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองครับ
หนูขอขอบคุณคุณลุงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ได้จัดทำโครงการดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้น และหนูจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลย คุณผู้ชมครับ และนี่แหละครับคือความภาคภูมิใจนะครับของน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านแบนชะโดครับที่พวกเขาได้น้อมนำเอาแนวทางนะครับตามแนวพระราชดำริมาปรับใช้นะครับจนกระทั่งพวกเขานั้นมีความรู้มีความสามารถนะครับมีศักยภาพ และมีแนวทางในการดูแลผลผลิตทางการเกษตรและที่สำคัญนะครับ พวกเขาสามารถนำเอาผลผลิตไปรับประทานเป็นอาหารกลางวันที่โรงเรียนอีกด้วยครับแล้วก็นำไปขายได้รายได้อีกด้วยนะครับ และต่อจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณครูคนเก่งครับไปดูกันว่าคุณครูนั้นมีแนวทางมีวิธีการอย่างไร ในการถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับเด็กๆ และพวกเขาจะสามารถนำเอาประโยชน์จากโครงการนี้นะครับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร และผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเรานะครับก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแบนชะโดครับท่านผอ.นิกรเศร้าฟั่นนั่นเองนะครับทางโรงเรียนเนี่ยนะครับมีการนำเอาองค์ความรู้ต่างๆของโครงการนี้นะครับไปบูรณาการหรือว่าไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับวิชาการเรียนการสอนยังไงบ้างครับ
มันจะสอดแทรกโดยเฉพาะในกลุ่มสาระของ เกษตร แล้วก็ การงานอาชีพ เราจะใส่เข้าไปในกิจกรรมเหล่านี้เช่นการออม นะเด็กจะมีการออมในแต่ละวัน สหกรณ์เราก็จะมีสหกรณ์ร้านค้าสหกรณ์ การผลิต เด็กจะเข้าไปผลิตสินค้าที่จำหน่ายแต่ละวันนะครับแล้วก็กิจกรรมการเกษตรแล้วเราถือว่าเป็นเมนหลักเพราะว่าชุมชนเราเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ยังมีอาชีพการเกษตรอยู่
ครับในส่วนของหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือก็คือในส่วนของเจ้าหน้าที่
ครับคุณสวรัตน์นินเนตรเขาก็จะเป็นเกษตรของ เขตตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนติดขัดมีปัญหาอะไรเนี่ยยังไม่กระจ่างชัดเนี่ยเราก็จะขอความรู้จากเขาเขาก็จะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่เรา นะครับพอเขามาให้ความรู้แก่เราเนี่ยเราก็จะเชิญชุมชนเข้ามาร่วมด้วย นะครับเพราะที่นี่เนี่ยแม่บ้านทั้งหลายเนี่ยจะอยู่บ้าน นะครับเราก็จะเชิญเข้ามาเพื่อจะรับความรู้จากเกษตรจังหวัดหน่วยงานอื่นๆเช่นหน่วยงานชุมชนต่างๆเขาเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเขาก็จะให้เข้ามา ให้การสนับสนุนนะครับโรงเรียนขาดเหลือปุ๋ยบ้างดินบ้างอะไรเนี่ยเขาก็จะเข้ามาสนับสนุน
แล้วเสียงตอบรับจากคนในชุมชนเป็นไงบ้างครับ
ผู้ปกครองให้ ชื่นชมมาก นะครับอย่างการเกษตรที่เราให้เด็กทำเกษตรในกระถาง ทำที่นี่2กระถางกลับบ้านไป1กระถางนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะมีผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากการอบรมแล้วแล้วก็ลงมือปฏิบัติกลับไปบ้านหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้ปกครองมารับความรู้พร้อมกันนะครับผู้ปกครองก็จะสังเกตด้วยแล้วก็ขยายผลได้บ้านทุกๆบ้านจะมีเกษตรกระถางผู้ปกครองเห็นว่าเราทำแล้วเนี่ยมันเกิดผลอย่างนี้นะครับกระแสตอบรับและชื่นชมในโครงการนี้ดีมากๆเลยครับ
อยากให้ท่านผอ.ฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีของเด็กๆนะครับที่ได้มีส่วน ในการสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะครับทำให้เด็กๆนั้นได้มีความรู้นะครับได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำงานภาคการเกษตร แล้วก็ได้มีแนวคิดในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงเชิญครับ
ครับโครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ก็ได้รับการส่งเสริม จากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โครงการเดินเดินนั้นคือเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับท่านทรงขยายผลในโรงเรียนกรุงเทพมหานครนี้มี 25 โรงเรียน และทางกรุงเทพมหานครก็มารองรับตรงนี้และให้การสนับสนุนนะครับ โครงการนั้นมัน รุดหน้ามาได้ถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากต้นสังกัดคือกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะนั้นท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับทางโรงเรียนและก็ชุมชนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านให้การสนับสนุนกิจกรรมโครงการนี้นะครับให้คงอยู่และก็ให้มีพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครนำโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรพร้อมแล้วครับที่จะสานต่อการดำเนินงานโครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้กับเด็กๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครอย่างจริงจังครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดกทมแล้วนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันให้ได้นะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยกรุงเทพมหานครเพราะเรารู้ดีว่าการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ